จุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลง ทำไม เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ถึงมาถึงไทย ในที่สุดก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย เอฟ สิบหก เอ เอ็ม เครื่องบินขับไล่อเนกประสงค์จากสหรัฐอเมริกาที่เคยถูกเสนอให้ยูเครนในช่วงวิกฤตความขัดแย้งล่าสุดกลับพลิกสถานการณ์ถูกส่งตรงมายังประเทศไทยอย่างเป็นทางการกลายเป็นหนึ่งในหมากสำคัญทางยุทธศาสตร์ที่พลิกสมดุลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ สหรัฐเดิมวางแผนมอบ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ให้ยูเครนเพื่อรับมือภัยคุกคามจากรัสเซียแต่เนื่องจากข้อจำกัดด้านการฝึกนักบินและโครงสร้างพื้นฐานทำให้ยูเครนยังไม่พร้อมใช้งานในระยะสั้นขณะที่ประเทศไทยกลับแสดงความพร้อมทั้งด้านกำลังพลระบบสนับสนุนภาคพื้นและความร่วมมือด้านข่าวกรอง นี่คือโอกาสทองที่กองทัพอากาศไทยไม่อาจมองข้ามการรับช่วง เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการป้องกันประเทศแต่ยังส่งสัญญาณชัดเจนถึงบทบาทใหม่ของไทยในภูมิภาคนี้เจาะลึกขีดความสามารถ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม เครื่องบินขับไล่ที่ทั่วโลกยอมรับ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม คือเวอร์ชันอัปเกรดของ เอฟ สิบหก เอ Block ยี่สิบ ที่ผ่านการปรับปรุงระบบอาวุธและเรดาร์ให้ทันสมัยมากขึ้น มันมาพร้อมเรดาร์ แอนด์ เอ พี จี หกสิบหก วี สอง เอ ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่าเดิมหลายเท่า พร้อมทั้งรองรับการใช้อาวุธปล่อยนำวิถีเช่น เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ รอมและ เก้า เซเวนเดอร์ จุดเด่นของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ยังรวมถึงความสามารถในการทำภารกิจทั้งกลางวันและกลางคืนระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ที่ล้ำสมัย และอายุการใช้งานที่ยังเหลืออีกนับสิบปีถือเป็นทรัพย์สินทางทหารที่มีคุณค่าสูงสุดในระดับราคาที่เหมาะสม เมื่อผนวกกับประสบการณ์ของนักบินไทย และความคุ้นเคยกับแพลตฟอร์มของ เอฟ สิบหก ที่ประจำการมานานหลายทศวรรษการผนวก เอฟ สิบหก เอ เอ็ม เข้าสู่ฝูงบิน จึงเป็นการเสริมศักยภาพแบบไร้รอยต่อทำให้ไทยสามารถตอบโต้ภัยคุกคามในทุกทิศทางได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไทยกับบทบาทใหม่จากผู้รับเครื่องบินสู่ศูนย์กลางความมั่นคงทางอากาศ การรับช่วง เอฟ สิบหก เอ เอ็ม จากสหรัฐไม่ได้เป็นเพียงการเปลี่ยนเครื่องบินเก่าใหม่ แต่คือสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ที่สะท้อนถึงความเชื่อมั่นของมหาอำนาจตะวันตกต่อบทบาทของไทยในภูมิภาคอาเซียน ไทยกำลังก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางความมั่นคงทางอากาศ ด้วยเครือข่ายเรดาร์ที่ครอบคลุมระบบสนับสนุนจากฐานบินหลัก และการฝึกกำลังพลที่เข้มข้นร่วมกับประเทศพันธมิตรทำให้เครื่องบินรุ่นใหม่นี้สามารถเข้าสู่ภารกิจได้ทันที โดยไม่ต้องรอปรับโครงสร้างใดๆ การมาถึงของ เอฟ สิบหก เอ เอ็ม ยังอาจเป็นจุดเริ่มต้นของความร่วมมือด้านการผลิตอะไหล่และเทคโนโลยีป้องกันประเทศ ในภูมิภาคสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจ และเพิ่มบทบาทของไทยในความมั่นคงของโลกอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Top Trending เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆ ด้านอาวุธยุทโธปกรณ์และความมั่นคงระดับโลก